จังบ่บัดนี้ถอยออกได้บ่บัดนี้ อ๋อ เข้ามาได้ก็ต้องออกได้แล้ววะ
บ่ต้องเอาลง
เคนเคนมาก็ติดคือเก่าแล้วเนาะ
แม่น
อืม ก็คือกลในมนต์ดีแท้ป้าน้ำ
เดี๋ยว
เอาคือน้ำออกบ่เลย
ต้องว่า
เนี่ยอื้อโอ้ โอ้แข็งแรงอยู่เลยวะ เอา สวัสดีครับผมสวัสดีครับพ่อพี่น้องทุกท่านครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง BNT Siripong ครับผม เปิดหน้ามาก็เจอแล้วครับผม <laughs> เอาท่อมาส่งลูกค้าครับผม ไม่รู้ครับผม เข้ามาก็เกือบบ่ได้ จังบ่บัดนี้ถอยออกได้บ่บัดนี้ อ๋อ เข้ามาได้ก็ต้องออกได้แล้ววะ เอาท่อมาส่งลูกค้าครับผมลูกค้าเพิ่นสั่งเนาะ เดี๋ยวว่างก่อนเด้อ ใส่สมาธิกันแป๊บนึง เป็นซอยแคบๆนะพอดีล้มรถพอดี โอ้ยเฮ็ดจังได๋เราสิเข้าไปได้เนาะบัดนี้ พี่น้องเอ้ย ลูกนี่ครับผมเสาหัวเคยเอามาส่งอยู่แต่เอาส่งข้างหน้าเนาะ แต่ตัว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 มันหยังมา
ป้าเลย ก็เป็นเรื่องป้าป้าเลย
ครับผม ต้องคุดไปใส่อะ คนทางไหนผู้
เอาไว้ทางนี้ได้บ่
พอ เดี๋ยวนะ โอ้ลม
บ่ต้องเอาลง
เคนเคนมาก็ติดคือเก่าแล้วเนาะ
แม่น
อืม ก็คือกลในมนต์ดีแท้ป้าน้ำ
เดี๋ยว
เอาคือน้ำออกบ่เลย
ต้องว่า ต้องได้ถากออกมันว่า
ก็สิบ่พอดีอยู่บ่มัน
เพราะว่าผมวัดเบิ่งหันมัน มันเมตรสิบ
อืม
ทางใต้นะ
เทิงๆเทิงๆน่ะเม็ด
ทาง
เม็ดซาวแม่นบ่
ข้างมันน่ะเมตรยี่นะ
ได้อยู่ทางข้างนี่ แต่ว่า ทางใต้ก็สิบ่สูสีอยู่บ่
ผมเอาตลับเมตรทาบเบิ่งหันมัน มันแคบแต่หม้องนี้อะพี่เมตร
หม้องนี้แม่นบ่
แม่นเมตรสิบ
มันบ่กลมแม่นบ่
ครับแต่ว่าฝั่งนี้มัน
อ๋อ
เมตรซาวอยู่
เออเอา ได้อยู่ดอก เดี๋ยวสร้างมาสิสร้างเพิ่นลงเอาได้อยู่ดอก
ครับผม
เอาครับผมเดี๋ยวก็วางไว้ซื่อเนาะครับเพอเดี๋ยวเดี๋ยวสร้างเพิ่นสิมาจัดการเอง เพราะรถเข็นก็เข้าบ่ได้ขนาดเข้ามานี่ยังติดนี่ ทางวัง วังคืบนี่แหละครับกำแพง ดีๆเลยเด้อ ได้ปะ ได้ปะ เอาเดี๋ยวไปวางไว้ใกล้ๆ ที่สุดเนาะ วางให้มันใกล้ที่สุด อ่ะต่อที่สองครับ กากำแพงนี่เคยเอามาส่งลูกค้าครับแต่ว่าเอาไปวางไว้ข้างหน้านะเป็นยกเข้ามาเอง นะครับ วางเทิร์นนี่ก็ได้อะเดี๋ยววางเทิร์นทอหนึ่งเด้อ ตัวต่อไปค่อยวางใต้ ยังบ่เกะกะ เดี๋ยวไปเลย ผู้เดียวได้อยู่หรอวะเออ โอ้ยจะแข็งแรงบ่แข็งแรงแข็งแรงขนาดได้บ่แม่ วางเทิงป่ะ เนี่ยอื้อ โอ้แข็งแรงอยู่เลยวะ อ่ะโอเค เดี๋ยวฝาเดี๋ยวรอให้มือแรงเด้อ
ครับผม
เดี๋ยวรอให้มือแรง เดี๋ยวแล้วเลยที่อัน โทรมาบอก
ครับผม
ให้ไปเอาเพราะว่าฝามันบ่ครบ
โอ้โอ้ยงานตีแม่แม่อยู่
<laughs> ไปแต่ตก <laughs> แห้งลึก <laughs> ฮะสละเรียบร้อยแล้วครับ
ครับ
อ่าเรียบร้อยครับผม เรียบร้อยแล้วเนาะ ใครอยู่นี่หม่องกลับรถ นี่ครับกลับมาทางนี้เลยบ้านน่าจะเป็นบ้านเก่าของเจ้านะ ขออนุญาตเด้อเหยียบพื้นที่ เหยียบอย่างกับกึบเลย มันลุกส่วมบ่ โอ้ยแขกแขกเฮ้ย มันเหยียบลงสวมผมเนาะเมื่อกี้นะ ลงสวมบ้านเก่า นึกครบครบเลย เดี๋ยวบลูแล้วเนาะ เอาออกทางนี้ครับผม เอาบอกทางเลยแม็ก เอาบอกทางมาดิ โอ้ยกระจกรถ โอ้ย น้องดูดิน้องมันจะไม่ฮะเสารั้วเข้าไปป่ะน้อง ทางก็บ่แม่น <laughs> ซอยแคบบ่ได้ก็ได้มาเด้อพี่น้องถ้าเขาเจ้าได้สั่งนะ ลูกค้าเพิ่นเคยเอานำเนาะโอ้ข้างนี้กระจก เบิ่งเบิ่ง เนี่ย ที่เจ้ากระจกเลย ดาดๆไปเลยตัวนี้ โอ้ย เรียบร้อยวะเนาะเนาะ น้องอย่าหัวออกไปดิน้องมันจะ โดน ฮะ เดี๋ยวออกไปก่อนครับผมเดี๋ยวตั้งลำดีๆกัน ห่างกันบ่พอสองนิ้วนะแต่กระจก
ว่า มันเป็นอันนั้น
เออเอา มีประโยชน์ดันไปอืออืออือ ป่ามันจะโยกครับตอนนี้ น่าจะบวิด ก็จะได้โยก โยกจังน้อย เอา ข้างๆครับคุณได้ไหมคุณข้างๆเลยดิ วิดบ่ โอ้ย จู้ บ่ได้ เบิ่งท้ายเนี่ยเสาไฟ โอเค โอ้ยดีที่บ้านหลังข้างๆเพิ่นเว้นหมองฟองเดียวไว้เนาะ โอเคครับเรียบร้อยครับผม ก็สำหรับคลิปนี้ครับใครสนใจครับฝากกดไลค์กด subscribe กดแชร์ไปในเด้อครับเด้อ สำหรับคลิปนี้ขอจบคลิปเพียงนี้ครับผมคลิปสั้นๆเนาะ หางานจังใดก็ไปให้ได้ครับผมสำหรับคลิปนี้ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ไว้เจอกันในคลิปหน้าครับกับเบาแม็กนะครับสวัสดีครับขึ้นรถแล้วบ่นี่ โอ้ขึ้นรถแล้วไปสวัสดีครับผม